โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ นี่ก็เอารถออกมาต่อ ภาษีพรบนะ ใกล้ๆบ้านนี่แหละ ก็แบบเอารถออกมาวอร์มเครื่องด้วยนะฮะ มาต่อตลอ ผมว่ามันสะดวกดีอะตลอคือแบบเรามา แป๊บเดียวก็ เสร็จอะรออย่างเดียว ไปขนส่งมันก็ใช้เวลาหน่อยนะ ไม่ได้ขับมาก็น่าจะ อาทิตย์กว่าละ ตั้งแต่ โอ้โห คลิปล่าสุด ขับกับเจ้าแม็กเจ้าฟอร์ดนะไประยอง อาทิตย์กว่าได้แล้วมั้ง ออกมาวอร์มเครื่องไว้สักหน่อย เนี่ยก็ใกล้จะถึงแล้วอยู่ใกล้บ้านข้างปั๊ม มาต่อ ทุกปีนะตรงนี้ โอเค ก็ถึงแล้วทุกคนเดี๋ยวผม เข้าไปติดต่อพนักงานก่อนนะฮะ โอเค ก็เรียบร้อยนะฮะทุกคน เดี๋ยว ก็เดี๋ยวผมขับรถ วอร์มเครื่องเล่นสัก หน่อยนะฮะไม่ได้ขับนานเอา ไปวอร์มเครื่องสักหน่อย เดี๋ยวโยงยางอะไรเสียนะฮะ โอ้ยลืมเติมน้ำมัน เดี๋ยวต้องแวะเติมน้ำมันสักหน่อย รถแดดูเยอะๆแล้ววันนี้ แต่อากาศดีอะฝนแดด เปรี้ยงเลย ให้เลือก ฝนตกกับแดดออกเอาแดดออกดีกว่า <laughs> แดดออกจะร้อนแต่ก็ไม่เปียก ขับรถมันด้วย ก็ คลิปนี้ผมก็ จะมาบอกทุกคนว่า อาจจะได้ขับเป็น รอบครั้งสุดท้ายนะไอ้09ของผมคันนี้ วันนี้ผมก็จะประกาศขายแล้วครับ วันนี้ผมว่าจะ ไปเปลี่ยนทรงสปอร์ตนะทุกคน อยากลอง feeling แบบสปอร์ตบ้างนะฮะ ก็ได้ตัวนี้มาขับมาก็ อีกปีกับอีกเกือบ10 วันอ่ะตั้งแต่วันที่29 กันยาเนี่ย เป็นครบ1 ปีนะ ปีกับ กี่วันเนี่ย น่าจะเกือบ10 วันนะปีกับปีนิดๆอ่ะ ขับเจ้าตัวนี้มา ผมก็อยากลองเปลี่ยน ทรงสปอร์ตดูบ้างนะฮะพอดีว่า เหมือน ขับตามเจ้าแม็กอาวันอ่ะ รู้เลยว่าโอ้โห ปวดคอทุกคนตามไม่ไหว ก็อยากลองเปลี่ยน feeling บ้างนะ อาจจะขับมันกว่าเดิมสักหน่อย แต่ก็มองอยู่นะว่า ยังลังเลอยู่อะ ว่าจะเอาไอ้ ตัวไหนดี ถามว่าเสียดายก็เสียดายครับมันก็แบบ เศร้าๆหน่อยนะ ถามว่าขับมันก็โหมันอ่ะ09นี่เป็นรถที่แบบ มันจริงๆ ทอกต้นนี่โอ้โห เหลือ จริง ความมันนี่แบบทอกต้นนี่แบบ มันแบบกระชากจริงครับคือบิดลอยได้บิดแบบบิดลอยไม่ต้องแบบดีดคลัตช์ยกเลย กระแทกคันเร่งก็ลอยแล้วนะเจ้า09อ่ะ แต่อย่างว่าทรง naked อะครับ มันก็เสียตรงที่ว่าถ้าเราใช้ความเร็วขับไกลๆอะไรจริงๆอ่ะ มันก็เหนื่อยอ่ะเพราะว่าเราแรงปะทะเต็มเลยอ่ะทั้งหัวทั้งหน้า ทั้งอก ทั้งตัวไปหมดเลยแบบต้องปะทะลมอ่ะทุกคนมันเหนื่อยอ่ะขับไกลๆก็รู้อยู่แล้วอ่ะ เราขับกันไม่ใช่แค่100 120ที่ไหนอ่ะ ยิ่งขับแรงก็ยิ่งแบบโอ้โหแรงปะทะเยอะนะมันก็ยิ่งเหนื่อย มันจริง ติดมือเหมือนเดิม เมื่อกี้ไปตรวจสภาพรถ ไอ พี่พนักงานมั้งคนตรวจน่าบอก รถในฝันเขาเลยว่า <laughs> พี่ผมก็เลยพูดว่าสนใจไหมพี่ผมขายอยู่ <laughs> อย่างว่าทุกคนก็ใครชอบรถก็มีรถในฝันทุกคนนะ ไม่ว่าจะรุ่นไหนอะ ใครก็อยากจับจองมานะบิ๊กไบค์อย่างเงี้ย มีโอกาสแล้วก็อยากขับอยากเป็นเจ้าของฮะ ตอนนี้ก็คิดอยู่นะทรงสปอร์ตว่าจะเอาตัวไหนดี ก็คือแบบ เปลี่ยนมาก็ต้องเอาให้แบบ ต้องตอบโจทย์เราด้วยอะ ว่าเราชอบรถแบบ สไตล์ไหนแบบไหนอย่างเงี้ยทรงสปอร์ตอะ แต่ถ้าใครแบบ ถ้าชอบแบบรถท้องอะนะผมก็แนะนำนะฮะ09นี่ตอบโจทย์เลย ปัญหาจุกจิกก็แทบจะไม่มีนะ เป็นรถที่แบบ ไม่ดื้อนะฮะ ถ้าขับถ้าคนแบบไม่ชอบความเร็วเท่าไหร่อ่ะขับแบบชิลๆหรือว่าแบบ เอาไว้ความมันอย่างเงี้ยได้เลยอ่ะ เจ้า09ที่ตอบโจทย์เลยนะ แต่ถ้าใครใช้ความเร็วหน่อยอย่างเงี้ยแล้วใช้ไกลความเร็วอย่างเงี้ยขับไกลอ่ะ ผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่อ่ะถ้ายิ่งไปกับตัวสปอร์ตเนี่ยโห เหนื่อย ก็แล้วแต่คนชอบไปแหละบางคนก็อาจจะไม่เหนื่อยก็ได้ฮะ คนก็อาจจะชอบก็ได้แบบ เขาไม่ใช้ความเร็วมากบางคนเขาแบบขี่แบบชิลๆไง แต่ถ้าใช้แบบเนี่ยแหละที่ชิลๆเนี่ย แล้วความมันเนี่ยตอบโจทย์เลยผมแนะนำนะ09เลย เดี๋ยวผมเติมน้ำมันก่อนนะครับ โอเคเรียบร้อยนะฮะ จะถามว่า09 shifter เนียนไหมผมว่าแบบ กลางๆนะทุกคน แต่ผมชอบเสียงแบบ shifter เขาแบบเตะดังดีอะ แบบดิบๆดีอะ แต่ถามว่าเนียนไหมก็ กลางๆครับไม่ถึงว่าแข็งมากไม่ถึงแบบอันนี้มากอยู่ที่รอบนะผมว่าถ้าเรารอบสูงอ่ะมันก็จะเนียนขึ้นมาหน่อย แต่ถ้ารอบต่ำๆมันก็จะแข็งๆหน่อย เนี่ย เสียง shifter ดังดี ผมว่าอาจจะแบบ ขับครั้งสุดท้ายแล้วจริงๆเพราะผม ผมก็ต้องเอาไปโพสต์เลยนะโพสต์ขายอะ หาเจ้าของคนใหม่ ถ้าอยากขายผมก็อยากขายให้คนแบบอยากได้แบบ เอาไปครอบครองเอาไปแบบใช้จริงๆอ่ะ อยากให้แบบขายกับคนซื้อรถ เอาไปใช้จริงๆอย่างเงี้ย รอบนี้เอาไปปุ๊บคงแบบเอาไปล้างแล้วก็เช็ดแล้ว จอดยาวๆอ่ะ รอคนมารับจริงๆอ่ะรอคนเป็นเจ้าของคนต่อไปอ่ะ <laughs> คงไม่ได้เอาออกมาขับแล้วแหละ เพราะผมก็ ออกมากลัวแบบเดี๋ยวมีอุบัติเหตุโน่นนี่นั่นมันก็จะลำบากนะนู่น จอดไว้แล้วก็แบบถ้ามันนานไปก็สตาร์ทสักหน่อย แต่ถ้า เป็นเดือนอย่างเงี้ยผมก็อาจจะออกมาขับแบบไม่ไปไหนไกลครับวอร์มเครื่องวอร์มยางไว้เฉย ไม่ให้มันสึกหรอนะอะไรอ่ะ ตอนนี้ก็ถือไมล์ก็ถือว่าไม่เยอะไม่มากพอไม่เยอะไม่น้อยนะ30,000 กิโล 30,000 กิโลนิดๆ แต่เพราะอย่างเงี้ยก็ ไม่อยากเอาออกมาอีกก็เนี่ยแหละกลัวไมล์มันจะเยอะไปอีก ถือว่าปีกว่าผมขับไปแค่ แรกๆผมเอามา จากเจ้าของเดิมมาประมาณ 25,000 กว่าโลนะ ประมาณ 25,000 25,000 กว่าโล มาอยู่กับผมแล้ว 30,470 40,000 กว่าโลเอ้ย 4,000 กว่าโลเหรอปีกว่า ไม่ถึง 5,000 บอกลบมันประมาณนี้แหละ เกือบ 5,000 นะ1 ปี 1 ปีนิดๆ โอ้ shifter ยังดังอยู่เลยอะ ยิงเลยอะ รถยิ่งแบบความร้อนยิ่งสูงนะถ้าเราเตะกับ shifter มันก็จะดังดีนะ น่าจะเกี่ยวหรือเปล่าความร้อน <laughs> ถ้าเครื่องร้อนๆอะไรเงี้ย ใจหายเหมือนกัน แต่ก็ต้องเลือกสักอย่างฮะ ถ้าเอาทรงสปอร์ต แล้วต้องตัดสินใจ ปล่อยเจ้าตัวนี้ไป เอา กล้องหลุดทุกคน เมื่อกี้กล้องหลุดแป๊บนึงนะ พอดีผมติดไอ้นี่ไง ผมติดกาว3M อ่ะ มันติดไม่แน่นนะดีไอ้นี่ไว้ ใส่ที่คล้องไว้ ว่าอยู่อะไรมาชนแขนวะ 3M หลุด ทำไมใส่ที่คล้องนี่เรียบร้อยเลยเนี่ยที่คล้องกล้องเนี่ย ก็อยากให้เพื่อนๆติดตามกันต่อไปนะว่าผมจะได้เจ้าตัวไหนต่อไป แต่เกริ่นไว้ก่อนว่า ทรงสปอร์ตนะครับ เปลี่ยนเพราะทรงสปอร์ตนี่แหละ อยากเปลี่ยน feeling นะฮะเป็นทรงสปอร์ต โอเคเดี๋ยวผมทำกล้องก่อนนะครับทุกคน กล้องหลุดนะครับ ก็เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยว ทำขากล้องมาละ เมื่อกี้มันใส่ 3M แล้วหลุดอ่ะ เดี๋ยวที่เรายังระวังแบบ ใส่ที่ ยึดขากล้องไว้อยู่นะ เมื่อกี้ยังแดดเปรี้ยงอยู่เลย ครึ้มมาอีกแล้ว ก็ออกพรรษานะทุกคน ก็น่าจะตก หลัง หมดตุลานี่ก็น่าจะ ฝนน่าจะซาแล้วมั้งพฤศจิกานี่ก็ น่าจะหมดฝนเข้าหนาวแล้วแหละ นะครับคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับทุกคนก็มาทำคลิปบอก พี่ๆเพื่อนๆนี่แหละครับ ก็ฝากติดตามกันต่อไปนะครับ ดูว่าผมจะได้ โต้สปอร์ตตัวไหน เดี๋ยวผมก็จะ ได้มาเดี๋ยวผมก็จะเอามารีวิวลงให้เพื่อนๆดูนะ ก็จะหาแบบ ตัวที่ถูกใจอะตอบโจทย์กับเราว่าเราชอบแนวไหนอย่างเงี้ยมันก็มีหลากหลายแนวแบบ หลากหลายแบบยังไงอะการขับขี่หรือว่าโหมดหรือว่าอะไรก็แตกต่างกันเยอะนะแต่ละตัวการขับขี่ไอ้โหมดหรือว่าอะไรแต่ละตัวมันก็ไม่เหมือนกันนะ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับทุกคนผมก็ถึงบ้านละ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ โอเคคลิปนี้ก็สวัสดีครับ